ของคาวที่มีรสชาติหวานนำครับกับเมนูหมูหวานโบราณต้องบอกเลยว่ากลมกล่อมมากๆครับอร่อยสุดๆ สวัสดีครับพบกับผมเชฟยีสนะครับวันนี้เราคงอยู่กับน้ำตาลตรามิตรผลเหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมาทำเป็นของคาวที่มีรสชาติหวานนำครับเป็นเมนูอาหารไทยที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับบอกให้เลยนะครับว่าคือหมูหวานนั่นเองครับแต่ว่าไม่ใช่หมูหวานธรรมดาครับเพราะวันนี้เราจะมาทำเป็นหมูหวานโบราณพอคนได้ยินคำว่าโบราณนะอาจจะกลัวนะครับว่าทำยากแง่ๆเลยบอกได้เลยนะครับว่าทำง่ายนิดเดียวครับนอกนั้นยากหมดเลยครับพามไม่ต้องตกใจครับทำง่ายครับไม่เกินความสามารถแน่นอนหมูหวานนะครับก็เป็นเมนูที่เอาไว้กินกับอะไรๆได้อีกหลายๆอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบะหมี่ข้าวคลุกกะปิข้าวสวยข้าวต้มข้าวเหนียวโจ๊กน้ำพริกแกงเรียกว่าทำทีเดียวนะครับเก็บไว้ได้กินอีกนานไม่มีเบื่อครับเวลาพูดถึงหมูหวานนะครับมีคำว่าหวานอยู่ในชื่อแบบนี้แน่นอนว่าพระเอกของเราหนีไม่พ้นน้ำตาลแน่นอนครับรู้ไหมครับว่าเวลาที่เราเลือกใช้น้ำตาลให้เหมาะสมกับประเภทการทำอาหารนะครับจะเป็นการช่วยชูรสชาติความอร่อยความโดดเด่นให้กับเมนูนั้นๆครับหรือภาษาอังกฤษจะเรียกกันว่า the art of sugarology ครับเป็นการเพิ่มเสน่ห์ความอร่อยให้กับอาหารของเรา ก่อนจะเริ่มลงมือทำนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าหมูหวานโบราณแตกต่างจากหมูหวานธรรมดายังไงนะครับต้องบอกเลยว่ามันคือขั้นตอนการปรุงนั่นเองครับหมูหวานทั่วๆไปนะครับจะต้องใช้เครื่องปรุงหลากหลายชนิดนะครับกว่าจะทำให้มันอร่อยได้แต่สำหรับหมูหวานโบราณนะครับจะมีเพียงแค่สามเกลอนะครับน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลเท่านั้นเองครับ และสำหรับน้ำตาลที่เราจะเลือกใช้กันในวันนี้นะครับตัวแรกเลยครับนี่น้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าวตรามิตรผลตัวนี้จะช่วยเสริมรสชาติหวานหอมจากน้ำตาลมะพร้าวเหมาะสำหรับทุกจานอาหารไทยและอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือนี่เลย น้ำตาลทรายแดงตรามิตรผลครับตัวนี้จะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์เคล็ดลับเมนูอร่อยครับโดยที่ทั้งสองตัวนี้นะครับจะเป็นตัวหลักของเราครับ เริ่มจากนำหมูของเรานะครับนี่มาโรยเกลือนะครับให้ทั่วๆเลยใช้เป็นเกลือเม็ดนะครับเราก็ทำการขยำนะครับนี้ขยำให้ทั่วๆแบบนี้นะครับแล้วเราก็ไปล้างน้ำเปล่านะครับเอาเกลือออกให้หมดครับใช้วิธีนี้รับรองว่าไม่มีกลิ่นสาบแน่นอนครับอันนี้ครับเราล้างให้สะอาดเรียบร้อยนะครับซับให้แห้งนิดนึงครับแล้วเราก็จะมาทำการหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำครับตรงนี้ยิ่งหั่นชิ้นเล็กนะครับยิ่งใช้เวลาน้อยนะครับใครชอบชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเวลาเคี่ยวก็จะนานขึ้นหน่อยนึงแค่นั้นเองพอเราหั่นหมูเสร็จนะครับก็วางพักไว้ก่อนครับจากนั้นเราจะมาทำสามเกลอกันก็คือรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยครับสามอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเอารากผักชีแล้วก็กระเทียมนะครับมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนจากนั้นเราก็ไปโขลกด้วยกันหมดเลยครับ ตัวสามเกลอแล้วนะครับเสร็จแล้ว ได้สามเกลอเรียบร้อยนะครับเราก็มาทำการผัดได้เลยนะครับใส่น้ำมันลงในกระทะเล็กน้อยครับพอน้ำมันร้อนดีแล้วนะครับเราก็ตักสามเกลอของเรานะครับลงไปผัดประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับนี่ครับเราจะผัดจนมันมีกลิ่นแบบหอมๆเลยนะครับแต่ว่าอย่าให้ไหม้นะครับเอาละหอมแล้วนะครับจากนั้นน่ะเราก็ใส่หมูของเราลงไปได้เลยครับ แล้วก็ผัดให้ทั่วๆนะครับตรงนี้เราจะให้หมูของเรานะครับเคลือบไปด้วยสามเกลอครับจะได้หอมๆทุกอนูเลย เอาละครับนี่ผมก็ผัดจนหมูสุกเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้หมูแบบนุ่มๆนะครับบางคนเนี่ยเขาจะเอาหมูไปต้มก่อนครับจนมันนิ่มนะครับหรือว่าในระหว่างการผัดนะครับจะเติมน้ำลงไปก็ได้นะครับแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับให้หมูของเรานุ่มต่อไปนะครับปรุงรสนะครับใช้น้ำปลานะครับใส่ลงไป เราก็ใส่น้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าวนะครับตรามิตรผลสามช้อนนะครับช่วยทำให้ตัวซอสของเรานะครับมีความข้นนะครับสีสวยหอมน้ำตาลมะพร้าวนะครับซึ่งจะเข้ากันได้ดีกับสามเกลอนะครับสุดๆเลยจากนั้นนะครับผมก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงตรามิตรผลลงไปนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะตัวนี้นะครับนอกจากจะทำให้หมูหวานของเรานะครับมีสีสันที่สวยงามนะครับสีเข้มแล้วเนี่ยยังเพิ่มกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์อีกด้วยครับ เติมน้ำซุปนะครับเพื่อให้น้ำตาลมันรัดตัวนะครับแล้วก็มีความเหนียวข้นครับแล้วเดี๋ยวพอมันงวดลงนะครับได้ความข้นที่ต้องการเนี่ยก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ตอนนี้งวดได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรายกไปจัดจานกันเลยครับ เอาละครับวันนี้เราจะเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆอย่างนี้นะครับเห็นมันง่ายๆแบบนี้นะครับยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ากลิ่นแบบหอมมากๆครับนะเรามาเริ่มชิมกันเลยนี่ หมูหวานโบราณของเราวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่ากลมกล่อมมากๆครับอร่อยสุดๆครับถึงจะเป็นเมนูที่มีรสชาติหวานนำแบบนี้นะครับแต่ว่าได้น้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าวตรามิตรผลเข้ามาช่วยนะครับก็เลยทำให้เราได้รสชาติที่เป็นแบบหวานละมุนละไมนะครับหวานแบบว่านุ่มนวลไม่หวานแหลมหวานโดดจนเกินไปแถมยังได้น้ำตาลทรายแดงตรามิตรผลนะครับเข้ามาเพิ่มความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ครับทำให้สีสันเนี่ยเข้มสวยงามน่ารับประทานครับมีน้ำปลามาช่วยตัดรสกลิ่นน้ำหอมนะครับของสามเกลอเนี่ยเข้ากันได้ดีมากๆครับหมูสามชั้นของเราก็นุ่มหนึบหนับพอกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับโอ้โห ดีต่อใจจริงๆครับเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูหมูหวานโบราณของเราครับผมว่าเป็นเมนูที่น่าทำสุดๆครับเพราะว่าทำครั้งเดียวเนี่ยแต่ว่าเก็บเอาไว้กินกับอีกได้ตั้งหลากหลายเมนูครับก่อนจากกันไปวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณเคล็ดลับความอร่อยของเราอย่างน้ำตาลมิตรผลครับวันนี้ผมและวงในคุกกิ้งขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ